ก็เลยลองเปลี่ยนเป็น popper ดูนะครับ อ่ะนี่เลย ใส่สวยๆเลยได้ทอดแล้วนะครับเย็นนี้ ปลานะครับตัวนี้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย สวัสดีนะครับทุกคนก็ เย็นๆนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะออกไปหากับข้าวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไป ตีกระสูบนะกระสูบหน้าท่อนะกระสูบคลองนะ กระสูบน้ำไหลนะครับ ก็ ไม่ไกลนะครับอยู่หลังห้องพัก นะ ไปครับเดี๋ยวตอนนี้ขอเดินทางก่อนนะครับ ยังไงไป เจอกันหน้าหมายนะครับว่า หมายเนี่ย จะเป็นหมายแบบไหนนะ โอเคครับไปครับเดี๋ยวขอเดินทางก่อน อ่ะก็มาถึงแล้วนะครับแต่ก็ เห็น หน้าเมือเห็นปลาช่อนนะครับ อยู่ ขอบฝั่งนะครับขอบตลิ่งนะ เดี๋ยวจะลองเอากบยาง ไปสำรวจดูก่อน นะ ก็เดี๋ยวดูสภาพหมายก่อนนะครับ น้ำเริ่มเอื่อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวกัดไหม นะ วันนี้นะครับเอาชุดสปินนิ่งมานะเหยื่อก็จะเป็น ตระกูลมีลิ้นนะครับตัวเล็กๆนะ เหยื่อ sinking ก็เดี๋ยวไป ตามดูกันครับว่าจะมี ผลงานจะพอได้กลับไปทอดไหมวันนี้ กับการตีกระสูบ ในรอบ กี่ปีวะเนี่ย3 ปี 4 ปีได้ นะครับ ไปครับไปรับชมพร้อมกัน วันนั้นผมไม่รู้ผมมาตีนา เขาตะโกนด่า เหรอ ผมไม่รู้ไงผมก็เลยเดินตีนาแต่ก็ ไม่ได้เอาหรอก <laughs> เห็นไปเจอแม่คอกอยู่ตัวหนึ่งอ่ะตัวโลกว่าเลย ก็เลยปล่อยคืน ผมไปจอดรถล่างอยู่ตรงนู้น เขาครับปิกอัพมาดูเขามามองหน้าเชิงจะหาเรื่องกันแหละผมก็เลยเอ๊ะทำไมฮื้อวะ จนขับรถออกมามาเห็นเขาจอดอยู่ข้างนาเขาก็เลยถึงบางอ้อเลย โอ้ว่ะเขาหวง <laughs> อ๋อ อ๋อ แม่งชอบใกล้ๆกัน
แค่เจ้าเขาแค่เป็นของไหม
ใช่ครับใช่
แค่ของอาจารย์นั่น
เจ้าของแกเป็นครูเหรอครับ
ก็ไอ้ที่แกชอบตีเหยื่อนะตีทำเหยื่อ
คนไหนเหรอ
ยังว่า เห็นเขาบอกหลายคนละ
นั่นกับผมเด็
ใช่ไหมที่ทำเหยื่อนะใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นเขาบอกหลายคนแล้วว่าใครเนาะ
<laughs> แม่งกับผมแหละ
นะ เห็นพวกไอ้แขกมันก็บอกว่ามันก็บอก เขามีนี้คนเบ็ดเลยคนเลย ไปทำเหยื่อ
บ้านอยู่ไกลไงก็เลยต้องมาเช่าห้องพักอยู่นี่
โอ้ครับ
ไม่ไหวก็ค่าน้ำมันรถ
นั่นดิ แขกน้ำมันเหมือนกัน
นี่พรุ่งนี้จะคืนอีก2 บาทนี่
ใช่
ต้องรีบไปเติมไว้ก่อน
ผมก็เติมมาเต็มถังตะเวนโต๊ะปลางี้แหละหาโต๊ะเหยื่อ
อะไรล่ะครับเนี่ย อุ้ยมาแรงด้วย
ถึงไม่ถึงหรอก เดี๋ยวก็อ้อมไปนู่นแหละวัดผามเนี่ย
ครับก็ตี เหยื่อตระกูล sinking นะครับไป 4-5 ไม้นะ มันไม่กัดนะก็เลยลองเปลี่ยนเป็น popper ดูนะครับ อ่ะนี่เลย ใส่สวยๆเลยได้ทอดแล้วนะครับเย็นนี้ popper นะครับ ไม่ ได้ป๊อปมา5 ปีได้ <laughs> โอเคครับ ต้องระวังนะครับใช้เหยื่อป๊อปเนี่ยกระสูบมันไม่เหมือนกับปลาช่อนหรือว่าปลา อย่างอื่นนะ กระสูบเนี่ยมันต้อง ยังไงล่ะ มันต้อง ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเขาลอยตัวเนี่ยเขาจะสะบัด นะมันต้องเอาวางลงนะครับ อ่ะ ที่สำคัญนะครับต้องมี ครีมนะครับในการปลด นะ มีครีมนะครับในการปลดนะ โอเคครับเดี๋ยวขอ เก็บภาพนิ่งเก็บปลาก่อนนะครับเดี๋ยวป๊อปต่อนะ เดี๋ยวจะต้องกดถ่ายไว้แล้ว <laughs> ลืมกดถ่าย
ดูออก
อยู่ไหม
เรียบร้อยโอ้ย แน่นอนแน่นอน ตามจนได้ โอ้ ไปสวยไปสวย
เต็มปากนะครับตัวนี้ โอ้ย อุ้ย ไซส์สวยครับ
สวยครับสวย
ไม่รู้ว่าเห็นช็อตกัดไหมนะ <laughs> เริ่มมันแล้วครับ เมื่อสักครู่นะครับผมบอกผิดนะระหว่างกระสูบกับปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนเนี่ยจับตัวมันโยนลอยขึ้นอย่างเงี้ยมันจะสะบัดนะครับ แต่ถ้ากระสูบเนี่ยถ้าลอยอย่างเงี้ยมันจะไม่ดิ้น นะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า เหยื่อที่เราใช้เนี่ยมันเป็นตะขอสามทาง นะ ถ้าเข้ามือหรือเข้าขา หรือโดนส่วนใดส่วนหนึ่งมาเนี่ยหมดสนุกเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ย ยากนิดหนึ่งนะครับ โอเค ตัวที่สองครับ ได้ทอดวันนี้ กับกระสูบไซส์สวยๆกระสูบจุดนะครับ กระสูบเนี่ยถ้าเกิดเข้าหน้าหนาวเนี่ยตัวมันจะเปลี่ยนสีเนี่ยแถวเนี้ย นะครับจะเป็นสีออก เหลืองทองทั้งหมดเลยนะครับ อันนั้นคือเขาแสดงว่าเขาเนี่ยเตรียมจะผสมพันธุ์แล้ว เตรียมจะวางไข่แล้วนะช่วงนี้คือ ยังนะครับช่วงนี้ยัง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งครับ มา พักเบรกกันนิดนึงนะครับมาคุยกับ พี่แกก่อนเห็นพี่แกนั่งตกหลิวอยู่ นะครับ ก็ เสียมารยาทพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยกันได้สักพักหนึ่งไม่ทันได้ถามชื่อเลย
โอ้ ผมเฟซผมชายบูรพาครับ
ชายบูรพา
ครับ
นะครับพี่ชายเนาะ
เข้ามาดูได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวผม add เฟซพี่เข้าไปเดี๋ยวจะขึ้นเฟซไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็ ติดตามผลงานพี่แกด้วยนะครับพี่ชายบูรพานะครับ Facebook นะ ไอ้ปกติคือ ตีกบยาง
ตีเหมือนตีมันเปลี่ยนฤดูกาลน่ะบางทีเราตีตะกร้อบางทีเราตีสองขอหน้าดิน
ครับ อืม
มันไปตาม ฤดูกาลของมัน
ใช่แล้วเนาะไอ้ผมก็ชอบคือกันแหละแบบ
<laughs> นั่นไง บางทีเราหน้ามันไงเราก็ตีสองขอไส้เดือนสองขอตีหน้าดิน
ครับ อืม
อันนี้เราดูจังหวะมันรูมันเล่นปลาน้อยก่อนตาขาวอะไรพอได้ทอด
ครับ ก็ได้ทอดอยู่เนาะตอนเย็น
ได้ครับเดี๋ยวนั่งพักก็ได้ครับ
ชิวๆนะครับ ตอนเย็นเนี่ย
<laughs> อากาศดี
นั่งริ้วเนี่ยอากาศดีๆตอนเย็นยังเป็นอะไรที่โคตรฟินเลยแหละบอกเลย
ได้
มันโคตรโสภาเลยแหละบอกเลย
<laughs> นั่งสบายสบายเลยอากาศดีด้วย
<laughs> ยิ่งถ้าเกิดได้กับข้าวตอนเย็นด้วยนี่ว้ายแจม
ครับ
แค่ตัวแล้วนะพี่
สองแต้มเลยแต้มไม่น้อย
เห็นอยู่นะครับ ผมมาถึงเมื่อกี้เนี่ย ตัวแรกคือปลาขาวเนาะ
ปลาขาวว่า
ปลาขาว
ข้างลาย ปลาขาวข้างลาย
ขาวข้างลาย
กับปลาสองตัวที่สองกำกับ
ตัวแรกนะผมเคยไปหว่านได้กับลำเชียงไก่
อ๋อน่ะเยอะ
ช่วงน้ำมาไข่เต็มท้องเลย
ใช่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 อันนั้นอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ใช่
ครับ ไปหว่านให้
นี่เราก็เอาหน้านี่เราก็ตีอย่างนี้ในหน้าปลานิลเราก็ตีหลังบ้านเราตรงฝายหลังบ้านเนี่ยนะจะมีคนนั่งตีเรียง
ครับ
ตีลำกันเพราะมันมีสวายใหญ่สกอยู่หลายตัว
ผมเห็นขึ้นน้ำ
น่าเพราะว่ามันมีสกสวายขึ้นอยู่หลายตัว
ฟื้นขึ้นน้ำอยู่ ครับ
ถึงฤดูกาลมันเราเดี๋ยวก็จับ
อ๋อ
ตกกลางคืนกันไง ตอนนี้น้ำมันยังไม่มานี่น้ำเขาปล่อยมาเฉยน้ำมันเค็ม
เดี๋ยวรอน้ำจืดกว่านี้เนาะ
ใช่นี่มันลงเกลือมันก็ปล่อยมาไม่ใช่น้ำนั่นหรอกนะ
อันนี้ไม่ใช่เส้นลำเชียงไก่หรอ
ไม่ใช่เส้นดำต้องออกนู่นออก
มันต้องออกนู่นใช่ไหม
ครับ มันต้องออกไอ้
เออ
มาทาง หอยหมูแกงออกเนี่ยทางหลังตลาดอ้อม
อ๋อหวยของแกออกไปนู่น
ออกอันนี้เราเข้าตลาดไม่ใช่คนละเส้น
ผมก็ยังว่าอยู่ทำไมน้ำไม่แดงวะ
<laughs> ถ้าแดงเนี่ยถ้า
เออน้ำมันยังใสทั้งที่ลำเชียงไก่ยังปล่อยมานานเลยนะ
ใช่ถ้าแดงเนี่ยสนุกแล้วเนี่ยปลาพวกปลากระทิงมันออกไง
อ๋อ
นี่ปลากระทิงยังไม่ออก
แล้วเลือกแถวเขตเองนี่เขาตกปลากดไหมพี่ตรงไหน
มีก็เนี่ยแหละพวกไอ้แขกบางทีก็ตกนี่ตอนน้ำมาแล้วก็ฝายตามหน้าฝายไปเรื่อยๆ
ตกนี่เลยไหมครับ อืม
จนถึงบ้านเรานั่นแหละ ไป
เพื่อ
ตามท่อน่ะ
วันหลังผมได้ออกมาหานั่งเล่นดา
ใช่ใช่เราก็ก่อไฟกันเล่นตอนกลางคืนตอนน้ำมาเยอะๆได้กินกัน
ครับ ถ้าไม่โดนย่ายก่อนนะ
<laughs>
<laughs> เอาแน่เอานอนไม่ได้ใช่ที่นี่
เออ อันเดียว
เอาละครับมันหมาพี่เดี๋ยวผมขอป๊อปต่อก่อน
ครับผมครับ ครับโอเคครับ
เพื่อจะได้ทอด
ขอบคุณมากครับ
อ่ะมาป๊อปต่อครับ ก็ คุยกับพี่ชายเนาะ ชายบุรพานะครับยังไงก็ฝากไป ติดตาม Facebook ของพี่ชายด้วยนะครับ ไอผมก็ไม่ดังหรอกแต่อาศัยชอบทำ <laughs> เรียกมาครับเรียกมาจากไกลๆไป
นี่ถ้ามีแดดจะกัดดีไหม
ครับ อะไรนะครับ
ถ้ามีแดดกัดดีไหม
มีแดดกัดดีกว่านี้
นะ
แต่บางคนก็บอกว่ากระสูบเนี่ยต้อง เช้ากับเย็น
นะ
ถึงจะกัดดี เอาโดน
โอ้ นี่กระสูบ
นะ
สูบน้อย
พี่ชายได้แล้วนะครับนุ่นกระสูบน้อยนะครับไกลๆนู่นเลย นะครับ ได้แล้ว 1แต้มเป็น3ได้ทอดแล้วนั่นนี่
ครับ
ผมเอาคันตีปลาช่อนมาตกไว้คัน อ่อนๆนะขายทิ้งหมดแล้ว
<laughs>
มันต้องคันอ่อนๆอย่างน้อยก็สัก62ไง
โอ้แต่ตอนกลางวันที่มาตกเป็นฝูงเลยนะ
กระสูบฝูงกระสูบจุด
มาเล่นมากินปลาน้อยเนี่ย แล้วแดดมันกำลังงามเลย
ถ้าคันอ่อนๆหน่อยนะแล้วก็ เปิดเบสสักหน่อยวิ่งออกฟืดฟืดฟืดโอ้ยโคตรมันเลย
แน่
ประทับใจที่หนึ่งนะพี่มีอยู่ที่หนึ่ง ลำคันฉู กระสูบลำคันฉูกระสูบจุดนี่แหละแต่ตัวขนาดเนี้ย ตัว5 นิ้วตัวเกือบโลเนี่ย
ไหนมันน่าดูเลย
โอ้โหแบบกัดป๊อปต่อทีน้ำบานเลยนะบุ่มบุ่ม ผมเจอเพนซิลน่ะเลื้อยเลื้อยเลื้อยมาใส่บุ่มเลย
ไปถึงเส้นนี้ทียัง นะไปถึงเส้นนี้ทียัง ลงถึงไหม
กระสูบน่ะผมยังไม่เคยตีแต่ปลาช่อนน่ะผมวิ่งยาวถึงนู่นแหละ
เออมันเนี่ยมันจะมีเบื้องใหญ่ตรงนี้เห็นไหมผมเกือบถึงตะข้อ แล้วผมคิดว่าสูบไม่ได้ใหญ่ๆนะไซส์สวยๆอ่ะ เบื้องใหญ่เลยอ่ะ
ไอ้หุ้ย
โอ้โหมีไหม้
แม่งเอ ย นี่แหละนี่แหละบอกแล้วว่ามัน
เออ
จะว่ามันกัดอย่างเงี้ย
แล้วมันตามมาถึงนี่เนาะ
ใช่กระสูบจะเป็นประเภทพวกลอย
โอ้
เขาเรียกอะไรอะป่าปลาคาบใช่ไหม
อ่ายังไม่ถึงไง เราเนี่ยเวิ้งเนี่ยเวิ้งตรงที่ตรงท่อเนี่ยที่มันตัดลงไปร่องเล็กๆเนี่ย
อืม
โอ้โหนั่นกระสูบมีแต่ไซส์สวย
ถ้าป๊อปอ่างอ่ะมันต้องเดินป๊อป เดินไปเรื่อยๆมันก็ขึ้นเรือป๊อปตามขอบตามมุม แต่ถ้า มันไม่นั่นไงโดนอีกหนึ่งครับ
โหเรียบร้อย
หลุด
หลุด โหสามยังไม่น่าหลุดเลยเนาะ
คันมันแข็ง
นะโอ้
คันมันแข็ง อันนี้จะพาฝูงหนีนี่
เนี่ย ถ้าหลุดเงียบเงียบเลยใช่ไหม
เงียบ ถ้าเป็นอ่างเนี่ยพาฝูงหนีแล้วนี่
นะ นี่มันยังแคบเนาะ
เบรกแข็งด้วย ไม่น่าเลย มันเห็นช็อตกัดบ้างไหมว่าเนี่ยมันตั้ง
นี่ก็ลบ
<laughs> ซัพพอร์ตโพด
นี่ก็ลบทางนู้น โอ้ เออ ดูนะ ป้อมนู่นเลยนะกลางบ้านเนี่ย รับเลย ชื่อที่เรียน โอ้ย เจ็บไป คิดไปไหนหรอ คิดมาให้ทำไมล่ะดูมันเป็นยังไง
อุ้ยนั่นไงโดน
โอ้ยเรียบร้อย อืมตกบาง โดนจนได้โดนจน
โอ้ยกดอัดนึกว่าลืมกดอัดเฮ้ย มาตัวที่3ครับจากที่ หลุดไป1ตัวนะครับแล้วก็ เงียบไปสักพักใหญ่นะ มาแล้ว ตัวไม่โตนะครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ เรียบร้อย นี่ครับ กระสูบจุดตัวที่3นะ เดี๋ยวจะลองป๊อปจากนี้จนถึงค่ำนะครับ ว่ามันจะ ได้กี่ตัว โอเคครับ รีบเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ค่ำนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลา ก็มันจะบ่นอยู่แล้วนะว่าเมื่อกี้ปวดแขนแล้วเด้อว่ะ <laughs> ปวดแขนแล้วเด้อ
เว้น โอ้
อุ้ย อะไรแม่งกัดไกลๆ
ยกก่อนนะเมื่อกี้นี่
<laughs> หันหน้าหนีด้วยนะ
กำลังยกมากัดเลย
ต้องซูมไกลๆแล้วไม่ได้แล้ว <laughs> ปากกัดไกลๆเลย
ใกล้ไม่ได้สูบเลยนะ
อุ้ย
ว่าแล้ว
โดนแล้วครับ
มาดูที่มา
พี่ชายดูแล้วครับโอ้โห
ผมว่าแล้วมันกินแปลกๆผมว่าแล้วมันกินแปล
โอ้โหสุดยอด
กๆ ผมว่าแล้วมันกินแปลกๆนี่
<laughs> สุดยอดครับ
โอ้ ผมว่าแล้วมันกินแปลกๆมันกินไม่เหมือนปลาน้อยผมเอะใจแล้วหลายรอบแล้วเหมือนในสวน
แหม โหสุดๆมาทั้งคู่อ่ะวันนี้บอกเลย
<laughs> ครับ ปลา ธรรมชาติครับปลาธรรมชาติบ้านเราครับ
ปลานิลนะครับปลานิลปลาธรรมชาติบ้านเรา
ครับปลานิลครับ เกือบโลได้นะครับสูสีครับ
ที่นี่โนนไทยครับ
<laughs> โอเคครับ
<laughs> สุดยอดจริงอ่ะ
ผมว่าแล้วมันกินแปลกๆ
ผมเห็นพี่แกแบบนั่งแบบ ยึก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 หลายรอบแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจไงเราไม่เคยตกหลิวไง จนได้นะครับโอ้สุดยอดจริง โอ้เหยื่อติดคอน <laughs> มัน เอาสิ
โดนไหม
มาฉกทำไมอ่ะ เอาก็เอาดิ นั่นไงโอ้ย
ตัวใหญ่นะดูดิ
รีบก่อน
สวยน่ะ
นั่นไงโอ้ย
ตัวใหญ่นะดูดิ
รีบก่อน
สวยน่ะ
สับก่อน
เกือบ
บอกอยู่เอาซิเอาซิ
โอ้ค่ำๆมันยิ่งกินเลยเนาะ
น่าจะใช่อย่างที่เขาบอกเลยครับว่า มันกินดีช่วง
เช้าค่ำ
เช้ากับค่ำนี่ ไม่รู้นะนี่ ไอ้เขาเนี่ยก็จะใครหรอก อ่ะก็ ปวดแขนแล้วนะครับ นะ แล้วก็กำลังจะค่ำด้วยนะครับก็ผลประกอบการวันนี้นะครับ3ตัว นะก็ได้ทอดแล้วนะครับ เอาซะเมื่อยเลย <laughs> นะครับกัดผิดกัดหลุดโอ้เยอะเยอะมากนะครับถือว่าสนุกนะสนุกสนานกันไปนะครับวันนี้ ก็ ฝากนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตาม กันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดพี่ชายนะครับ นะ Facebook พี่ชายด้วยนะครับ โอเคครับก็ จบ สำหรับวันนี้ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะไปตีปลาช่อนจะไปตกกระสูจะไปทำอะไรก็นานๆลงทีนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบายครับ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, get.